หัวหน้าหลุยผอหลุย
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ผมหลุยนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานสมุทรสงครามรับผิดชอบสองจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาคร ขณะนี้เราอยู่ที่แม่กลองสมุทรสงคราม เป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยมีสามอำเภอ คืออำเภอเมืองอำเภอ บางคนทีและ
ไม่
อำเภออัมพวาที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดี
แต่แต่อาจารย์
ขณะนี้เราอยู่อำเภอเมืองนะครับเราวิ่งแป๊บเดียวเราจะวิ่งได้ครบสามจังหวัด
ถ้าอาจารย์จะดูขึ้นเรียนดูก็ได้
ก็สำนักงานยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางสวัสดิการเลือก
โอเค
พื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้พวกเราได้มาเห็น
ก็ได้
เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน ผมว่าที่นี่เนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับหลาย ๆ สถานที่ ที่เข้ามาเหมือนกัน ถ้าพวกเราสังเกต ถ้าพวกเราสังเกตเราจะเห็นว่า มีโลโก้หลาย ๆ หน่วยงานที่เข้ามา support ณสถานที่แห่งนี้ ที่นี่เป็นที่เช่าเป็นที่ที่วัดนะครับ
เลย
แล้วก็ทางป้าเล็กเนี่ยเข้ามา
ถ้าใครจะดูในยูทูบก็ดูได้
เข้ามาพัฒนาจนกระทั่งเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว
ถ้าดูในยูทูบ
จากนั้นเนี่ยสำนักงานของเราเนี่ยเริ่มแรกตั้งแต่สมัยพี่อินเนี่ยพี่อินทิรานะครับ ก็มา push ให้ ส่งเข้าประกวดรางวัล Tourism Award
แม่
แล้วก็ได้รับรางวัล Tourism Award ต่อเนื่องมาโดยตลอด
ไม่ถ่ายนี่
ดังนั้นการที่ที่นี่ได้รางวัล Tourism Award เนี่ยมันสามารถเป็นตัวชี้วัดให้กับพวกเราทุกคนได้เลยว่า
อ๋อ อันนี้อ่าน วิดีโอนะแม่ ว่าหนูในยูทูบ
กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวในลักษณะชุมชน ใช้ product ของชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็ทำได้อย่างไร และทำไมหลาย ๆ หน่วยงานยังต้องมาที่นี่ นายกรัฐมนตรีก็เคยมาที่นี่นะครับ และก็อีกหลาย ๆ หน่วยงานใช้ที่นี่เป็นเวทีในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะครับหลายคนเคยน่าจะมีเคยมานะครับ ใครที่ไม่เคยมาก็ลองดูว่าสิ่งที่ที่ชุมชนเล็ก ๆ เนี่ย รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมา แล้วก็นำเอา สิ่งที่เห็นรอบตัวเรา มาเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวขึ้นมาได้อย่างไร ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าเราให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดการจดจำจดจำและบอกต่อบอกต่อ แล้วก็นำไปสู่การรับรู้จนกระทั่งเกิดการเดินทางท่องเที่ยวขึ้นมาได้ เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เกิดขึ้นจากสองมือของ สตรีคนนี้ครับเรียนเชิญเลยครับ
ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ ก็ท่านแรกเลยก็จะเป็นท่านผอนะคะ มาเพื่อนทุกคนเลยหรือเปล่าผอแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทททในส่วนกลางแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ได้ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ก็บ้านริมคลองนะคะ ผ่านประสบการณ์มา ยี่สิบ ปี เข้ายี่ปี ปีที่ ยี่สิบเอ็ด รางวัลกินรีกี่ตัวนะ อ่า หกตัวแล้วค่ะ ปีนี้จะฟ้าตัวที่หกค่ะ <laughs> ค่ะเอ่อเอ่อพอดีว่าทางเรานะคะก็ได้ความร่วมมือความสามัคคีนะคะความกลมเกลียวกันของชุมชนนะคะสร้างให้เกิดชุมชนบ้านริมคลองได้อย่างแน่นเหนียวนะคะเห็นว่า ทางเรานะคะก็เป็น เสมือนหนึ่งนะคะ มือไม้นะคะของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนี้เพื่อเพื่อชุมชนของเราแล้วก็เพื่อประเทศไทยของเรานะคะจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศให้เข้ามาให้เยอะที่สุดเพื่อเป็นรายได้ของประเทศเราและก็ของจังหวัดเราด้วยชุมชนเราด้วยซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีมาพอสมควรเมื่อต้นเดือนวันที่หนึ่งก็ได้ต้อนรับชาวญี่ปุ่นนะคะแล้วตอนนี้บริษัทญี่ปุ่นเริ่ม เข้ามาแล้วนะคะที่จะเข้ามาทำคอนแทคกับชุมชนแล้วก็หลายๆบริษัท ที่มาได้ถึงตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าจากรางวัลกินรีจากททท.ที่ช่วยโปรโมทช่วยทำประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนของเรานะคะวันแรกที่เราแจ้งเกิดได้ก็ออกจาก call center หนึ่งหกเจ็ดสอง บอกตรงๆตอนนั้นร้องไห้เลยค่ะดีใจมากเลยเพราะเราทำโบชัวมาหนึ่งปีไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแต่พอได้ call center ของททท.ซึ่งได้ความเมตตาจากนักท่องเที่ยวที่หลงไหลเข้ามาโดย ไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไร เสร็จแล้วเอากลับไปบอกเพื่อนที่อยู่ call center ของททท.นะคะซึ่งตอนนั้นทางสำนักงานยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่ถ้ามาอยู่ที่นี่ป่านนี้เล็กก็ดังเหมือนตอนนั้นแหละนะ นะคะเพราะว่าตอนนี้ทั้งททท.จังหวัดททท.ส่วนกลางนะคะได้ดูแลแล้วก็สนับสนุนชุมชนบ้านริมคลองมาโดยตลอดซึ่งมันเกิดความภาคภูมิใจนะคะเราในเมื่อมีคนสนับสนุนมีหน่วยงานสนับสนุนเราต้องเดิน แล้วต้องก้าวเดินให้ทัน ลุกทางเหตุการณ์ของระดับโลกด้วยไม่ใช่ประเทศอย่างเดียวตอนนี้การ low carbon หรือ บี ซี จี เข้ามาแรง เราก็ต้องทำให้แรงกลับไป แล้วเราเป็นวิสัยที่เราทำ บี ซี จี อยู่แล้วเรามีของในสวนเราต้องใช้ให้หมดอยู่แล้วเอามาใช้กับผลิตภัณฑ์เอามาใช้กับการท่องเที่ยวจะทิ้งไม่ได้สร้างให้เกิดเม็ดเงินทุกเม็ดเงินเพื่อกลับมาตอบสนองชุมชนให้ชุมชนอยู่ดีมีสุข จริงไหมคะท่านผอ อืม ค่ะแล้ววันนี้เราได้มีสิ่งดีๆนำเสนออยู่ห้ากิจกรรมนะคะอยากให้ทุกๆท่านนะคะเข้าไปสัมผัสในห้ากิจกรรมนี้ว่าเรามีอะไรแล้วเราขอบ้านได้หรือเปล่านะคะค่ะวันนี้เรามีขนมต้มที่แสนอร่อยของ ขึ้นชื่อบ้านริมคลอง หนึ่งถังนะคะ แต่ทุกท่านต้องทำนะไม่ทำอดกินไม่รู้นะ แล้วก็ยังมีลูกชุบค่ะแสนสวยนะคะอีกหนึ่งฐานอยู่ด้วยกัน นะคะแล้วก็วันนี้หนุ่มน้อยทำจากสารมารอแล้วนะคะแล้วก็ ยังมีอ่า เดินชมสวนดูป่าตาลไปทำน้ำตาลป๊อก กิจกรรมใหม่ค่ะที่เรา บี ซี จี ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นเศษเป็นเป็นเมล็ดที่เรา ขายได้แต่เราไม่อยากขายเราอยากทำเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อ่า มันเป็นปลาทูเป็นเอกลักษณ์บ้านเราด้วยนะฮะแล้วก็มาทำอ่า บี ซี จี สุดท้ายค่ะคืออ่าผงของเปลือกมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวมาทำเป็นน้องมิมี่แสนน่ารัก เอากลับไปเป็นพวงกุญแจนะคะน่ารักน่ารักในวันนี้นะคะก็ลองไปดูว่าของที่เราใช้อย่าง อ่า ใบเตยที่เราปั่นไปแล้วเอามาทำน้องมินี่ได้ไหมด้วยนะวันนี้คอยเห็นน้องก็บอกให้ฟังว่าอย่างนั้นแล้วก็เวลาของทุกท่านมีน้อยมากเลยอ่ะ คอยตั้งแต่เช้าแอบ คอยตั้งแต่เช้าว่าเอ๊ะทำไมไม่มาสักทีโหกว่าจะมาถึงสิบโมงครึ่งค่ะเวลามันน้อยไปสำหรับบ้านริมคลองนะบอกเลยขอฐานละสิบห้านาทีเอามา หมุนเวียนให้ได้ห้าฐานนะคะไม่หมดทุกฐานห้ามกลับ เชิญเลยนะคะแบ่งฐานละหกคนดีไหมคะ ค่ะอาจจะมี เกินเรื่องยังไงก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะอาฐานที่หนึ่งกับที่สองอยู่ตรงนี้นะคะเชิญได้เลยดีไหมคะ เวลามีน้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคอมเมนต์กันนะคะว่าเอ้ยกิจกรรมเป็นไงเมื่อวานสระบุรีร้อยหกสิบ <laughs> ตรงนี้เต็มปึ๊ดเลยค่ะนะคะ
เอาละค่ะถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็เชิญทุกท่านลุกได้เลยนะคะ แล้วก็ฐานไหนเต็มก็คือกดนะคะ มาช้ากดอยากทำลูกชุบก่อนแต่ไปฐานช้า ก็วนไปเลยจ้าวนไปอันอื่นก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะฐานซ้ายมือขออีกสามคนค่ะ อ่า แล้วสองคนค่ะ เห็นไหมคะ ดูตัวอย่างนะคะฐานนี้เต็มแล้วนะคะ วนฐานอื่นต่อได้เลยจ้า มีมี่มีมี่